สวัสดีครับ มาวันนี้เดี๋ยวมาใส่ปุ๋ยสับปะรดตอโดยที่ใส่ปุ๋ยแบบฝังกลบนะครับ นี่สับปะรดตอ เมื่อเก็บผลผลิตหมดแล้ว อันนี้คือหักหน่อไปปลูกแล้วนะครับ ฟันใบ กำจัดวัชพืช หน่อที่เราจะหักไปปลูกก็คือหน่อข้างอย่างนี้ฮะ แต่นี่เล็กอยู่เดี๋ยวเรารอใหญ่กว่านี้แล้วจะหักไปปลูก และหน่อที่เราจะเหลือไว้ เรียกว่าหน่อดินครับอย่างนี้นี่เอาไว้เลี้ยงเอาลูก นี่ครับหน่อดินหน่อที่เกิดจากใต้ดินเนี่ยครับ นี่ หน่อสวยๆหน่อดินรุ่นแรก แต่พวกนี้เดี๋ยวเราเป็นหน่ออากาศหน่อข้าง เดี๋ยวเราใส่ปุ๋ยแล้วมันก็จะโตไวแล้วเดี๋ยวเราหักไปปลูกฮะ ครับนี่หน่อดินสวยๆนะฮะหน่อดิน เก็บไว้หน่อย ดูแลไม่นานก็จะให้ผลผลิตครับหน่อดิน คือเอาหน่อดินไว้จะไม่ค่อยล้มครับ ถ้าหน่ออากาศหน่อข้างอย่างนี้จะล้มง่ายอันนี้เดี๋ยวหักไปปลูกครับ เดือนนึงก็ใหญ่แล้วฮะเดี๋ยวหักไปปลูก วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยสับปะรดตอนะฮะ ปกติที่ใส่กันเขาก็จะโรยเอาครับไม่ยุ่งยากแต่นี้เราต้องการแนะนำอุปกรณ์ครับว่าทำงานได้หลายรูปแบบฮะ เอามาใส่ฮะแต่ก็ดีอย่างหนึ่งครับใช้ตัวนี้ใส่เสียเวลาหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าเราจะประหยัดปุ๋ยได้ เพราะว่าที่เราเป็นที่เอียงนะครับเวลาฝนตกมาถ้าเราโรยไว้ปุ๋ยมันจะไหลหนีแต่เนี่ยปุ๋ยอยู่ในหลุม ก็จะไม่ไหลหนีไปไหนนะฮะ ทำคลิปให้ดูแนะนำการใช้ท่อใส่ปุ๋ยแบบฝังกลบครับ อีกลักษณะหนึ่งของการใช้งานท่อใส่ปุ๋ยแบบฝังกลบนะครับปกติถ้าเราต้องการความไวเราก็ โรยเอาฮะ อันนี้เราเลี้ยงตอไว้ครับ เอาหน่อข้างไปปลูกแล้วก็เลี้ยงตอไว้เอาลูกฮะ ก็ใช้ได้ดีนะครับ แต่บางคนถ้าไม่อยากเสียเวลาตรงนี้ ก็โรยเอาแต่นี้จะบอกว่าที่ใส่ปุ๋ยแบบฝังกลบเขาก็ทำงานได้หลายรูปแบบครับ ถ้าเราปลูกเป็นผลไม้เราไม่เน้น ปริมาณมากเราก็ทำดีๆก็ใส่แบบนี้ปุ๋ยก็ประหยัดฮะ ทดลองเครื่องให้ลูกค้าดูว่ามันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างแล้วแต่เราจะนำไปปรับปรุงพัฒนาใช้ดัดแปลง สนใจติดต่อมาได้นะครับ ใช้งานได้จริงครับอันนี้ ดีมากเลยครับ ใช้งานได้หลายอย่าง ผมก็เป็นชาวไร่เนี่ยฮะ ทำขึ้นใช้เอง แล้วก็ทำขาย สนใจติดต่อมานะครับ มีขายใน Lazada หรือไม่ก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรครับ ปรึกษาคุยกันก่อนได้ฮะ แล้วก็รับตัวแทนจำหน่ายนะครับ ขอบคุณมากครับ จบคลิปเพียงเท่านี้